สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย เชื้อดีนะครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรม PLC นะครับ เขียนด้วย CX Programmer นะครับ วันนี้เราจะมาเขียน Ladder Plugging นะครับ กับทั้งหมุนแบบทันทีทันใดครับ มาเริ่มเขียน ladder เลยครับ ไปสวิตช์สตาร์ทครับ S P A R มี output เป็น max นะครับ max ตัวที่1แล้วหน้า contact มาล็อกครับ ตัวที่2ครับ อันนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทตัวที่2นะครับ หน้า contact ล็อกครับใช้ NC นะครับของตัวที่2นะครับ มาตัดทำงานของตัวที่1ครับเอาของตัวที่1ครับ มาตัดตัวที่2นะครับ อันนี้ก็ใส่สวิตช์สต็อปนะครับ stop อันนี้ก็เป็น max ตัวที่2ครับ เดี๋ยวไปในซิมใน CX Designer ดูนะครับ New ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะมาสร้างสวิตช์นะครับ 3 ตัวนะครับ สวิตช์สตาร์ทตัวที่1นี่ตัวที่2ครับ ใส่ค่าให้ตรงครับ นี่สวิตช์ stop ล่างสุดนะครับ รอนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลอง test กันครับ ไปดูในโปรแกรมครับ ลอง test นะครับกดสวิตช์ตัวที่1ครับตัวที่1ทำนะครับ ตัวที่2ตัวที่2ทำที่1ตัวที่1หยุดเลยนะครับ ครับ แล้วกด stop ครับ กดใหม่นะครับตัวที่1ครับ ตัวที่2ครับ stop ครับ เดี๋ยวไปต่อวงจรกันเลยครับ เราจะมาต่อวงจรนะครับ Plugging กันนะครับ ต่อมาครับอัปโหลดโปรแกรมลง PLC ครับ ครับเสร็จแล้วครับมาดูการทำงานนะครับ กดสวิตช์ที่1ครับแม็กตัวที่1ทำครับ กดสวิตช์ที่2ครับ แม็กตัวที่2ทำแม็กตัวที่1ต้องหยุดนะครับ สลับกันแบบทันทีทันใดครับ1 2ครับ กดสวิตช์ stop ครับ สวิตช์ stop ครับ ขอบคุณครับ